สวัสดีครับมื้อนี้ผมเต๊าะ Channel นะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาปลูกต้นทานตะวันอ่อนไว้กินนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็เฮ็ดเองได้ง่ายๆ โดยบ่ใส่ดินนะครับ มื้อนี้จะพามาปลูกแบบใส่ผ้าขนหนูนะครับ แต่วิธีการอาจจะบ่ได้อันนี้นะครับ แต่ว่าจะมาเบิ่งตอนปลูกตอนเก็บตอนปลูกตอนเก็บนะครับ แล้วก็ผลงานนะครับ โอเค เชิญรับชมเลยครับ พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งทานตะวันอ่อนครับ ต้นอ่อนทานตะวันของเราของผมที่ผมปลูกไว้นะครับนะ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะ นี่มือที่8ที่จริง ตามสูตรเขาบอกว่า7วันนะครับ แต่ว่า ของผมมันบ่ค่อยโต ผมก็เลยเอาไว้8มื้อ พอครบ8มื้อแล้วผมก็เอามาตากแดด นิดหน่อย แต่มันต้องตากแดดอ่อนกว่านี้นะ แต่ผมบ่มีเวลา ผมก็เลยมาตากตอน10 โมง 9 โมงครึ่งนี่แหละ แต่ก็พอได้อยู่มั้งแดดบ่แห้งปานใด เดี๋ยวตากไปสักพักมันก็จะเขียวขึ้นครับพี่น้องครับ นี่ มานี่นะ ต้นอ่อนทานตะวัน ของค่อย อันนี้แบบปลูกใน เรียกอะไรฮะ ปลูกในถ้วย ผมตัดกินไปแล้วเมื่อวานสองถ้วย เอาไปผัดเรียบร้อย เอาไปให้ป้าอ้อนะมันไปฝากเพื่อนบ้านด้วย มันก็บ่ค่อยงามปานใดครับ เพราะว่ามันเป็นปลูกบ่ใส่ดิน อันนี้ก็บ่ได้ใส่ดิน อันนี้บ่ได้ใส่ดินเฮือน ปลูกโดยใส่ผ้า ขนหนู จากการทดลอง เอาสรุปได้ว่าปลูกโดยการใส่ดินงามที่สุดครับ สวยมาก โอเค จบครับ นี่ครับเมล็ด ต้นอ่อนทานตะวันของผมนะครับ ที่เอาไปตากแดดแล้วนะครับ เมื่อเช้าบ่ทันตากนะครับไปเอาไปตาก10 โมงครับ พอตากน้ำไอ้ตากแดดเสร็จมันก็จะเขียวขึ้นนะครับ ที่อย่าแกะลูก วันนี้เราจะกินต้นอ่อนทานตะวันกันนะลูกนะ โอเคไหมคะ <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงจัดการเอามาผัดนะครับ นี่มันเกิดว่าเสมอกันไปไหนครับเพราะว่าตอนแรกผมบ่ได้เอาวัสดุมาทับไว้นะครับ พอบ่ทับแล้วมันก็ต้นยาวต้นยาวก็ยาวต้นสั้นก็สั้นมันก็เลยกลายเป็นงำกันครับบ้านเฮาเอิ้นงำกัน ก็เลย เดี๋ยวรอบหน้าลงโตแน่นอน ลงตัวแน่นอน เมล็ดก็ได้ตากแดดเอาไปตากแดดนะครับรอบนี้บ่ได้ตาก การที่บ่ตากเม็ดก็คือมันจะ เม็ดตัวนี้มันจะบ่หลุดออกง่ายนะครับมันจะบ่สลัดเม็ดนะครับ มันจะสลัดเม็ดยากนะครับ แต่ว่าถ้าเราตากแดดแห้งเม็ดกรอบๆเนี่ย มันจะสลัดเม็ดไว้นะครับ โอเค ปลูกครั้งแรกได้แค่นี้ผมก็ดีใจแหละ ไม่แน่ผมอาจจะปลูกขายก็ได้นะ โอเคถ้าผมปลูกขายก็อุดหนุนผมเด้อ จบการถ่ายทำค่ะ อาชีพเฮ็ดนี่ยังอ่ะ มาแกะถาดพ่อโอ้โห นี่มันถาดปลูกพ่อนะลูก อันนี้คือเม็ดที่มันปลูกบ่ขึ้นครับซื้อมา 2,000 พันนี่บ่ขึ้น พันเม็ดดำจะขึ้นดีกว่านะครับ เม็ดดำ เม็ดสีดำนะครับ ต้นก็สวยนะครับนี่ให้ดูสักต้นหนึ่งอ่ะโอเค เบิ่งความอวบครับ ความอวบ อวบนี่อวบแน่นอนนะ แต่ความเสมอไม่เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรกินได้หมด น่าจะอร่อยนะพี่น้อง ดูนะครับ เนี่ยใบขนาดนี้กำลังกินครับ มันจะมีไอ้ ใบขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมีใบขึ้นมานิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย เริ่มมีใบตรงนี้ครับนี่ ประมาณนี้ครับ อาชีพอย่าแกะของพ่อพ่อจะปลูกอยู่รอบหน้าให้พ่อปลูกยังไงเนี่ยพังหมดแล้ว พอ จบการถ่ายทำค่ะ อย่าลืม subscribe
ให้ชีด้วย
<laughs> โอเคจัดการนิดหน่อยกันครับ จบครับ
อืม
เอามา ต่อไปจะพามาตัดเก็บนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่ต้องมีคือมีดคมๆนะครับ เขาจะส่วนคนอื่นเขาจะใส่แนะนำมีใส่มีดโกนนะครับแต่อันนี้ผมรับเองคมแน่นอนเดี๋ยวจะว่าไงเบิ่ง ว้าว ก็จะบอกเลยว่าคม ตอนตัดกะ ตัดที่โคนมันนะครับ มันผมใส่ภาชนะที่แบบ ขอบมันสูงหน่อยนึงมันจะตัดยากนะครับ ก็ตัดนะครับ ตัดแนะนำให้ตัดครั้งเดียวให้ขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปบรรจุ แล้วมันจะช้ำนะครับถ้ามันตัดทีเดียวขาด
ไม่เห็นเลยวิธีตัดนะ
เห็นไหม นี่ เราจะได้ต้นอ่อนมาวันต้องถ่ายมาจากทางนี้แสงมันมาทางนี้ ตัดค่อยๆตัดไปนะครับ
ปลูกอะไรอย่าง
<laughs> ทานตะวันลุง
ที่เอาไปกินกัน
ขอบมันสูงมันก็เลยตัดยากหน่อย แต่ก็พอตัดได้ มีดเราก็คมอยู่ จะเอาไปผัดก็ดี
ที่ว่าผัด เพราะว่าผัดกินอร่อยนะ
อ้าวมันก็อร่อยดีอะลุง ปลูกใส่ผ้านะครับ อันนี้ผ้าขนหนู ก็ตัดรากมันออกนะครับ ว้ายทำไมมันมี ค่อยไปเก็บเอาครับ ค่อยไปล้าง อีกทีหนึ่งนะฮะ
ให้น้องกินจะข้ามแม่ลูก ยังไม่เสร็จจ้าป้านียังไม่เสร็จเลยป้านีรีบผม
ประมาณนี้ หยุดไว้ก่อนเดี๋ยว เอาละครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ แฮ่ <coughs> โอ้ย จาม เสียงแหบนิดหน่อยครับ เพิ่งตื่น <laughs> เอาประมาณนี้ครับ ใบที่มันเสียเราก็เก็บออกครับ พี่น้อง ดู เราก็จะได้เมล็ดต้นอ่อนทานตะวัน สวยๆ เอาไว้ผัดนะครับ คุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงครับ โอเค สวยงาม สวยงาม เห็นไหมครับ พอมันบ่สลัดใบออก ไอ้สลัดเม็ดออก มันก็จะเป็นมีปัญหาเป็นเชื้อรานะครับ เอาก็เก็บออกนะครับ เก็บออก รอบหน้า แก่โตใหม่ สวยแน่นอน ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องตากแดด ผมไม่ได้ตากแดด ผมฟ้าว ผมอยากปลูก ผมฟ้าวปลูก โอเค สวยงามพี่น้อง จบครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการปลูกทานตะวันอ่อนของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ